วันนี้เรามาทำงานแทนเพื่อนนะฮะ
ไป
เห็นไหม
ไป
ไม่มีปัญหา
ระเบิดออกไป
วันนี้เรามาทำงานเบอร์เกอร์แทนเพื่อนนะฮะ โอ๊ย สะดุดล้ม
เดี๋ยวผมจะ
ฮะ
เดินไปที่ขาย
นี่เราต้องมาขายเบอร์เกอร์เนี่ยเราลูกค้า ในนั้นมีอะไรมั่งมีเนื้อสดๆร้อนๆไหนอะ โอ้พ่อหนุ่มทรงเช้ง
ผู้หญิง
ไรผู้หญิงก็
กูจะไม่ช่วย
เอ้ยด้านหลังมีตรงนี้ด้วยอะทุกคน
เฮ้ยว่าไงหนุ่ม วันนี้บ้าน
พ่อหน
ไปุ่
มเหม็น อันนี้มันคนขอทานเปล่าคนจนนะคนจน มันคนเหม็นเลยอะไปดีกว่า นี่คือการให้เบอร์เกอร์นะฮะเห็นไหมแล้วก็ได้ตังค์มาแล้วซึ่งเราได้ตังค์มาเท่าไหร่ไม่รู้
ผมไม่ต้องทำอะไรผมก็ได้ตังค์
อ๋อนี่ไงเราได้ตังค์มา1 บาท
เดินเป็นก่อน
รอลูกค้ามาเราอยากลองทำจังเลย นั่นไงลูกค้าตัวจริงใส่เสื้อมาแล้วขอลอง ทำมันอยากลองทำอ่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไง โอเคใส่ น่ากลัวมากเลยครับพี่ โอ้โหบังกันหมดเลย อ้าวอินดี้ไปแล้วนายอินดี้ไปแล้ว
อินดี้ไปแล้ว
อะไรคนคือธรรมชาติอะ
เพราะว่า เราไม่มีภาระ
ตรงนี้มีตู้กดด้วยแต่กดไม่ได้เพราะไม่มีน้ำเลย
ส่วนนายเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น
ฉัน
ลูกค้าเรา
มาแล้วลูกค้าคนนี้
ลูกค้าสั่ง
เขาผู้หญิงผู้ชายนะ
ไม่รู้
เหมือนผู้หญิงเลยอะแต่ความจริงมันเป็นผู้ชายนะผมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว
สอรี่
ฉันขอโทษ
อุ้ย
เหมือน
หน้าเป็นผู้ชายแต่ทรงเป็นผู้หญิง
อ๋อเหมือนเขาอะไรอะเหมือนเขาเหม็นเหรอ
เขาเป็นทอม
เหมือนเขาจะเหม็นมั้งเหม็นกลิ่นข้างหลังกลิ่นไอ้คนไร้บ้านที่เราไปดูเมื่อกี้อินดี้จำได้ปะคน
เฮ้ยว่าไงหนุ่ม วันนี้บ้าน
พ่อหนุ่มเหม็น
ไป อย่าว่าผมสิ
สาดน้ำมาสาดน้ำ
คนไรบ้าน
เนี่ยด้าน
บ้าน
เฮ้ย
หลังเนี่ยคนด้านหลังสาดเลย
อย่าว่าเขาสิ
เอ้ย อย่างนี้กับฉัน
เฮ้ยทำไม
คุณกำลังทำให้ลูกค้ากลัว โอ้ฉันผิดอะไร
อิรัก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 
ฉันไม่มีชื่อว่าก็ให้ฉันเบอร์อะไร เบอร์อะไรก็ไม่ออกไปจากที่นี่
เนี่ยสภาพกูตอนนี้เว้ย
เกียร์
คุณจะเสียใจสิ่งนี้
ไม่เนี่ยสภาพกูตอนนี้เลย
เขาจะเรียกเจ้าอุนจิแมนเหรอ ให้บริการลูกค้าต่อไป
เย้ เขาออกไปแล้วเย้ได้บ้านใหม่แล้ว
อ้าวแล้วนายไปไหนนะ พัดนายไปไหนเมื่อกี้ฉันเห็นนายเดินไปหาเดินตามเขาไปเมื่อกี้
อุ้ย
ให้บริการลูกค้าให้ลูกค้า
ผมเจอหนูด้วยอ่ะ
ปะ
สอง
ได้
อ๋อโอเค
เย้ใกล้ถึงฉากจบแล้ว
โอเคขอลอง มาคุณเอาไปเลยเอาไปเลยเอาทำไมบังฉันจริงๆเลย
พวกคุณบังเรา
ตอนนี้เบอร์เกอร์หมดแล้ว นายเสิร์ฟเลย ลิงชิงตังตัวนี้น่าจะชอบเนี่ยโอ้เมื่อกี้เห็นตูดด้วย
ต้นป่วย ต้นป่วย
กับคนไร้บ้านเอ้ยคุณกลับมาทำไมเนี่ยโอ้
เฮ้ยอยากกลับมาบ้าน บ้านแล้วเอาไป
<laughs> อินดี้พูดอะไรของนายนะ
อะไรอยู่บ้านอยู่บ้านฉัน
เอาไป
ฉัน เหมือนเขาจะกลับมาขอโทษหรือเปล่า
ไม่คุณไม่ต้องการคำขอโทษต้องการแค่บ้าน
<laughs>
ตรงโฉนดที่ดินมา
ไปเรื่อย โอ้ย ฉัน กดไม่ขึ้นเอ้ย
สวยแล้ว
โอ้ยฉันจะฆ่าคน
เจ้าคุณ
จะฆ่าคน
แล้วเจ้าปีศาจขี้จะมาแล้ว
ฆ่าคนนั้น เออเหมือน จับคนขอทาน
ไม่
มาแล
เออ
เจ้าคุณปีศาจ
้ว
มาแล้วมันคือใคร
อุจิมาแล้ว
เหมือนเราจะต้องรีบวิ่งป่ะ
เจ้าคุณบ้านหนีแล้ว
มันเหมือนเราคือต้องห้ามมีคนหนึ่งโดนอะ ถ้ามีคนหนึ่งโดนคือตายหมด
โอ้ย หมดเลย
หนีหนีอย่าอินนี่หนี ยังไม่มาเลยนะยังไม่โผล่เลย
มันจะมาหลังจากโคมเด็กไปอ่ะ
ไม่
ใช่ เราต้องเก็บหมูให้เขา ก่อนที่เขากลับมาไป
นั่นหนึ่งนี่ไง มาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่นายเขามาแล้วเดินมาแล้ว
คิดถึงหนูอยู่ลองใส่ดู
เร็วหนุ่มเร็วหนุ่มเรามีของขวัญจะให้
ไอ้หนุ่มทรงเช้งแต่ไร้บ้าน
For anything.
เออต้องใส่เตาอ่ะ เอาแล้วหนูหายไป ไหน
I am not a bad
หนูเราอยู่ ที่ตัวแค่มันมองไม่เห็นมันจะหายไปยัง
เขาบอกว่าฉันไม่ใช่คนร้าย ก็ดี
กรุณาขอเขย่ามือฉันจากนั้นฉันจะรู้ว่า
มันโอกาส
เหมือน
ไม่ได้ให้ไม่ได้แล้วต้องใส่เนี่ยเออใส่เนี่ย
เขย่า ใส่เตาเหรอ
ใส่เตา
ลองใส่ หาย
เนี่ยเอ้า
อ้าว
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มทรงเช้งหนีไปแล้ว
กลับมานี่
อ๋อแค่นี้ใส่เนี่ยได้
น่าจะต้องไปเล่นแบบปกติ
ฆ่าคนนั้น
เตรียมตัวได้แล้ว
นายวิ่งให้ได้นะ นายอย่าวิ่งพลาดนะฉันไม่อยากให้มีคนตายแล้วอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงต่อไงอยากตายมาหลายรอบแล้วหนีหนีอินดี้หนี
อะไร
กลับวิ่งกลับมาที่ร้านอินดี้วิ่งกลับมาที่ร้านอินดี้นายจะตายแล้ว
ก็คือฉันจบเนี้ยแหละแล้ว
อ๋อ
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby. But